คือวัน ได้มา นัดรับรถนะครับ หลังจากที่ได้เอารถมาวางเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ ที่เคยโพสต์ได้ว่า จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มันอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็คือรถเนี่ยมันเป็นเครื่องเดิมเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ ปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ อันนี้ก็คือยกเครื่องออกนะครับ แล้วก็เอาเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด หนึ่ง เอ็น แซด เกม ที ของ Vios Gen แรกนะครับ ยกเข้ามาใส่แทน โอเคนะครับนี่ครับ เรามาดูกันครับ อ่า เป็นเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด Gen แรกนะครับ เกม ที สวปกับ อ่า หนึ่งจุดสี่ ออโต้นะครับ เครื่องเก่า หนึ่งจุดสี่ ออโต้ เดี๋ยวเรามา ฟังกันครับว่า อ่า มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ จากช่างที่เขาทำนะครับ ช่างนี่เทพมากครับ ทำคนเดียว ลุยคนเดียวทุกอย่างครับ ก็คืออาจจะมีส่งบางอย่างอาจจะส่ง อ่า ไฟระบบไฟอาจจะส่งหน่อย แต่ส่วนพวกแท่นเครื่องช่างคนเดียวทำครับ ไม่มีคนอื่นช่วย นะครับ เอาดุยครับ อ่า แนะนำนะครับ มันอะไรยังไงบ้างครับดุยคือขั้นตอน
ครับ
อ่า มาเอาเครื่องเอาอะไรขายอะไรยังไง แล้วก็เอารถมาจอดอะไรยังไงครับ ลองลองอธิบายหน่อยครับว่ามันยังไงบ้าง
ได้ได้ ก่อนอื่นก็เป็นแนะนำเป็นร้าน I am Ford นะครับ ปกติก็จะทำพวกแปลงหน้า เอ็ม ซี อะไรอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็วางรถตัวเองก่อน แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาถามเรื่อยๆ อย่างคันนี้ก็
อืม
หนึ่งจุดสี่ ไม่มีปัญหาอะไรแต่มันไปต่อยากครับ แต่อันเนี้ยมาเป็นรหัส หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ย มันไปต่อง่าย อะไรหาบ้านเราง่ายครับ
อืม
จุดเริ่มต้นของมันก็คือถ้าเป็นเกียร์ เอ็ม ที อย่างเงี้ยอยู่ที่ จบทุกอย่างเนี่ย หกหมื่นแปดพัน ขับกลับได้รวมเก็บงาน
อืม
ครับผม
แล้วถ้าเอ่ออย่างเครื่องเราไม่พังอะครับแล้วคือมันรับเทิร์นนะครับหรือว่าหรือว่าต้องเราแนะนำหาร้านให้ได้อะไรหรือยังไงครับ
ไม่ได้รับเทิร์นแต่ฝากขายได้ เพราะส่วนใหญ่ใน I am Ford เนี่ยก็คนตามเยอะอยู่ เผื่อมีคนหาอะไร
อื ม
มันก็ตกอยู่ประมาณไม่เกินสามหมื่นนะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องเก่า
อืมเครื่อง
ถ้าไม่มีปัญหานะครับ
เครื่องแล้วราคาต่างกันยังไงบ้างครับหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดหกราคาต่างกันไหมครับถ้าเอาขาย
อืมส่วนใหญ่ถ้าไม่พังเนี่ยมันก็ราคาอยู่ไม่เกินสองเก้า
อืมสอง
ทั้งสามตัวเลยนะ
สองหมื่นเก้าเหรอครับ
ใช่สองหมื่นเก้า
อืมเกียร์พร้อมเกียร์เลยครับ
ทีนี้ ใช่ขอพร้อมหมดเลย ทีนี้มาดูรายละเอียดตัวนี้ ตัวนี้เครื่องเกียร์ เอ็น แซด เนี่ยก็อยู่ราวๆแล้ว ถ้าเจอถูกๆหน่อยก็แปดเออสองหมื่นแปดถึงสองหมื่นเก้า
อืมอันนี้คือราคาตัวเครื่องกับเกียร์ใช่ไหมครับ
อ่าเครื่องเกียร์ อ่าเอ็มทีนะเอ็ม ที นะถ้าออโต้เนี่ยจะถูกกว่าประมาณสัก
เกียร์ เอ็มที
หกเอ่อสองหมื่นสองหมื่นหกถึงสองหมื่นเจ็ดประมาณนี้
อืม
ใช่
คือออโต้จะถูกกว่าหน่อยนึงใช่ไหมครับแล้วเครื่องก็เป็นเครื่องยุ่นนำเข้า
ใช่ครับ ใช่ เป็นเครื่องญี่ปุ่นมีอินวอยใช่
ไม่ใช่เครื่องไทยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เครื่องไทยครับ
อ่าเพราะ
แน่น
เพราะอะไรมันถึงต้องเป็นเครื่องยุ่นครับเพราะอะไร
ๆ ก็การใช้งานคนละอย่างกันเลย
อ
ที่นู่นืเขา
ม
ไม่รู้กี่โลนะ แต่เปิดฝาออกมานี่เงาวับเลยใช่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับว่าอ่าเครื่องคือดุยเนี่ยเขาอัปเดตตลอดนะครับไม่ไม่แต่ว่าดองเงียบกริบแล้วรอเราถามไม่ใช่อย่างนั้นนะคือดุยจะคอยอัปเดตอ่าวันนี้ไปซื้ออันนี้แล้วนะครับวันนี้เอานี้มาแล้ววันนี้ทำตรงนี้อยู่คือ
ใช่
คือคนที่มาทำนี่สบายใจได้แน่นอนครับเพราะว่ารายงานตลอดว่าอะไรยังไงบ้างไม่ต้องห่วงเรื่องรถครับ
ครับตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดแท่นเครื่อง
คือ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นใช้แท่นเครื่องเดิมเวลา maintenance เนี่ยใช้ของเดิมได้เลย แต่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้เป็นแท่นแท่นของเอ่อของสร้างนะครับ
อ
แท่นล่างใช้ขืองเดิมได้เลย
ม
แท่นซ้ายก็เหมือนกันใช้ของเดิมได้เลย นี้มาดูที่ระบบแอร์ แอร์เนี่ยจะเดินจะเดินเหมือนเดิมเลย เป็นอ่าลักษณะของเฟียสต้าเลย แต่หม้อเกาะอ่า หม้อพักน้ำเนี่ยจะเอาออก เราไม่ได้ใช้
อืม
เราใช้เป็นของนี้
ครับ
ของของอ่าคล้ายๆว่าเป็นของของแต่งอ่าของแต่งก็ได้
ครับ
อ่า
แต่นี้เราสั่งเป็นมีเนียมได้นะครับแบบนี้
ได้ได้แต่อันนี้ก็
อืม custom ได้
เอาให้เห็นเอาให้เห็นอ่าเห็นระดับน้ำ
อ่าแต่แต่ถ้าใช้งานอย่างนี้จะดีกว่าใช่ไหมครับถ้า
ใช่แล้วก็จะมีเปลี่ยนตรงนี้ไอเป็นของ
อืม
เอ็น แซด นี่แหละ แต่เป็นอ่าปีเนียมกันแตกในอนาคตครับ
อืมอ่าคืออย่างนี้จะดีกว่าอายุงานใช้งานดีกว่า
อืม ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ตัวนี้ก็พวกเอ่อแบตก็จะเก็บที่เดิมแต่จะดูเรียบร้อยกว่าเก่า
อืม อืม
ใช่
อันนี้คือคันนี้กล่องนี่คือยังไงบ้างครับกล่องไฟ
กล่องไฟก็ใช้เป็น หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ หนึ่งกล่อง กล่องแปลงสำหรับเฟียสต้า แล้วก็เข้าวายกับเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ย ทั้งหมดมีสองกล่อง
อืม
อ่า เท่านั้น แล้วส่วน ส่วนตรงนี้ก็จบในเรื่องของหน้าเครื่องไปแล้ว
ครับผม
เรามาดูในเครื่องกันพวกโค้ดไฟโชว์อะไรพวกนี้
ดู ดู อ่าภายในนะครับแท่นเกียร์
เดี๋ยวอันนี้ก็เนี่ยฮะ มาดูตรงหน้าปัด หน้าปัด อ่า เรา นี่นะฮะ ขึ้น on ขอ start นะครับ อ่า อันนี้ก็จะไม่มีโค้ดอะไรขึ้นเลย
อืม
จะเช็คได้เหมือนเดิม ไม่ได้แปลงอะไรเยอะแยะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ อ่า เดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนเพราะมันไม่มีโค้ดขึ้นนะ อ่า เดี๋ยวเปิดเกจแถบนู้นครับ อันนี้ อันนี้จะเป็น โอ บี ดี นะครับสำหรับเครื่อง เอ็น แซด แต่อันนี้ของเจ้าของนะครับ
อืม
ต่อกับ อ่า เกจวัด ก็จะสามารถวัดค่าอะไรไม่ไม่จำเป็นต้องแบบติดแยกเลย
อืม อืม
เพราะไม่
ไม่ต้องไปตัดต่อนะครับ
ใช่ไมค์ก็ขึ้นครบครับ อันเนี้ยสามารถเช็คเช็คโค้ดได้ด้วย
อืมดีเลย
ส่วนปลั๊ก โอ บี ดี เดิมนะครับผมของ Fiesta เนี่ยก็เช็คได้เหมือนเดิม พวกระบบ เอ บี เอส หรือพวกอ่า รอบนอกของตัวรถนะครับ ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของอาการไฟโชว์เนี่ยเช็คได้เหมือนเดิมครับ
อืม ครับผม อืม
จบประมาณนี้อันนี้ก็ ขาคันเร่ง
คันเร่ง
อ่าเป็นคันเร่งสายแล้วก็มีขาคลัตช์
อืม
อันนี้ก็เป็นคันเกียร์
คันเกียร์
อ่าอันนี้ก็เราเราให้ไปประมาณนี้นะให้ลูกค้าไปแต่งเองอันนี้ก็ส่งงานแบบเรียบร้อย
อืม อ่า เห็นว่ามันมีของฟอร์ดด้วยได้ใช่ไหมครับดุยคือ
มีถุงเกียร์ให้ ใช่มีของ Ford ด้วย
คืออันนี้เราสั่ง
หัวเกียร์หัวเกียร์
กับดุยได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับมีของเลย
อืม เราไม่ต้องไปรอเองนะให้ดุยเปลี่ยนได้เลย
ใช่ใช่ อันนี้ก็ตาม step ลูกค้าว่าอยากได้แบบไหนก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ
อืม โอเคครับ
Hey, I got something, something to say.
เดี๋ยว อ่า ไอขึ้นที่ติดต่อให้นะครับ ใน ใต้โพสต์นะครับ หรือก็ใน description ของ YouTube นะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังแล้วว่าคือ ช่องทางติดต่อมีอันไหนบ้างครับด้วย
ครับสำหรับฝากไว้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้เฟียสต้านะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเกียร์กระตุก
อืม
คลัตช์หมดหรือว่าจะเป็นปัญหาความร้อนที่แก้ไม่ค่อยจะจบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ
อืม
หนึ่ง เอ็น แซด ก็จบจบความร้อนง่ายๆเลย
แล้วเครื่องโตโยต้านี่ก็อะไรหาง่าย
ใช่หาง่ายก็เทียบเทียบกับซ่อมเกียร์ก็ประมาณทีนึงก็ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นอยู่แล้วเราเพิ่มอีกหมื่นกว่าบาทเราได้เครื่องใหม่เลย
อืม อืมเกียร์ไอเกียร์เกียร์ฟอร์ดใช่ไหมครับ ซ่อมทีสี่หมื่น
ใช่ใช่ ใช่พวกคลัตช์พวกอะไรพวกนี้โมดูล
แต่อันเนี้ยแค่ หกหมื่นหกได้ทั้งเครื่องทั้งเกียร์
ใช่อันนี้ เอ็ม ที จะเป็นหกหมื่นแปดนะ
อืม
ก็ฝากไว้ที่เพจ
อ๋อ
I am Ford นะครับก็มีทั้งแปลงหน้าแล้วก็วางเครื่องนะครับมีมีหลายมีมีหลายเครื่องเข้ามาดูก่อนได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็น
อืม อืม อันนี้คือ
เอ็น แซด
ก็แปลงหน้าด้วยนะครับ อันนี้ก็แปลงหน้า
ครับ อ่านี่ก็งานที่ร้าน
ทำที่เดียวนะครับทั้งแปลงหน้าทั้งวางเครื่องใหม่นะครับ ก็ถือเครื่องถือถือว่า แทบจะรับจบหมดเกือบหมดทุกอย่างนะครับในชุดหน้า
ก็รับ อ่ารับดูแล
อ่ะครับ ดุยฝาก อ่าสั้นเส้นทางติดต่อไปหาดุยครับว่า เอ่อเผื่อท่านไหนจะสนใจจะไปวางเครื่องกระดุยอะไรอย่างนี้มีทางไหนบ้างครับ
ครับก็ติดต่อได้ทางเพจนะฮะ I am Ford ภาษาอังกฤษตรงตัวเลยแล้วก็ชื่อเฟซส่วนตัวก็จะเป็นขจรศักดิ์สาธรสันติกุลนะครับ
อืม อืม
อ่าแล้วก็ ราคาเริ่มต้นของเกียร์ออโต้เนี่ยอยู่ที่หกหมื่นหกครับ
อืมหกหมื่นหกแล้ว
หกหมื่นแปดเนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดา
อืม
ก็จะแพงกว่าหน่อยนึงตามราคาเครื่องครับ
อืมโอเคครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์แล้วก็
ใช่ ครับผม
เพจ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับลองติดต่อดูดูนะครับนี่อย่างผมคือเครื่องตรงนี้ไปทำอะไรต่อได้บ้างครับด้วย
โอ้
เดิมๆไปได้อีกเยอะไหมครับ
เอ็น เอ ก็ไล่ข้างก็ได้นะฮะได้ร้อยยี่สิบม้าร้อยสามสิบว่าไป
อืมเทอร์โบก็ไปได้
โทโบก็ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ
อืมคือไม่พังแน่นอนเพราะว่าเครื่องญี่ปุ่นเครื่องเอ่อเอเชีย
ง่ายๆไม่เยอะ <laughs> ใช่ หาง่ายหาง่าย <laughs> หาง่าย
โทนบ้านเราร้อนแต่เครื่องเดิมเนี่ยฟอร์ดคือเครื่องอเมริกาอยู่ในเมืองหิมะ
ใช่ นะ <laughs> เมืองหนาว
วันนี้มาอยู่เมืองร้อนเรียบร้อยเลย
ใช่อันนี้
จบเลย
ความร้อนก็ไม่ได้เยอะมากแปดสิบแปดห้า
อืม ทั้งเกียร์ทั้งเครื่องไปเลยนะครับทีนี้อ่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจบไปเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะทำคลิปตอนขับตอนไอ้นี่มาให้ดูรีวิวนะครับว่าอ่าวิ่งอะไรยังไงเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้คือเดี๋ยวมีไม่ดีตรงไหนดีตรงไหนจะบอกหมดนะครับไม่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะบอกแต่ดีอย่างเดียวแล้วไม่เก็บข้อเสียไว้เราจะบอกให้หมดนะครับเพื่อที่จะทุกคนได้ตัดสินใจถูก นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้พบกัน คลิปหน้านะครับว่าจะทำคลิป เกี่ยวกับรีวิวเครื่องมายังไงเพื่อให้แฟนเพจที่เจอปัญหาเครื่องพังเกียร์พังนะครับได้มีทางออกจะได้ไม่ต้องขายรถทิ้งกันนะครับ เพราะตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วเหลือกันขับไม่กี่คนแล้ว โอเคนะครับวันนี้ก็ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับ